ดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
แหน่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 หน้ารถหารถ
ไปลง
แหน่แหน่
ไป ไปลงรถเดี๋ยวนี้เลยไป สวัสดีค่ะ
ยังไงไงอ่ะ
อ๋อ
ชิงยังไงอ่ะ
ไหน
ชิงยังไง
ลุงชิดเหรอ ชิดไม่อยู่อันเดินไปเร็ว เดี๋ยวแม่ใส่ นี่ก่อนก็ขุดแล้ว มาแล้วหลังบ้านก่อน
ก็จะไม่ได้เปียก
อ๋อจะเปียก มา
ได้เปียกตา
ยันเปียกทั้งเทือแท้
เปียกกัน
ไปกันเลยนะ พี่สายยางอยู่นี่
ขอหน่อย ขอหน่อย
อะไร
ขอ
อ่ะรถรถ พี่ ทำดีๆ ต้นไม้จะตาย รถทุกต้นรถทุกต้นไม่ใช่รถต้นเดียว
ฮะ
รถต้นนั้นไปด้วยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออเดินไปเรื่อยๆเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก
เหรอ
ครับ ฉีดอย่างนี้ลูก อืม เดี๋ยวน้องไปรถด้านหน้าบ้านก็ได้
ฮะ
เนาะไปไปรอแม่หน้าบ้านไปแม่ดึงสายยางไปให้ไปเร็วไปรอหน้าบ้านไปวิ่ง เดี๋ยวก็รถตรงกันนะ ไปรอเออ เอาไปรอหน้าบ้านเลย เดี๋ยวเอาสายยางไปให้แหม อ่าไปเดิน ไปหน้าบ้านกัน ไม่ต้องรถ ไปไปรอตรงนู้นไป ไปรอไปรอไปรอ เปียกซะเนาะเอาดึงไป น่ะเห็นไหม บอกแล้วไป เดินไป เดิน เดินนะแม่ นั่นแหละแม่บอกว่าให้ไปรอไปขยับไปน้องขยับไปก่อนเดินไปก่อน เอาคนหน่อยนี่แม่ ไม่เดิน อย่าให้เปียกเด้อ นี่แล้วก็ บริษัทเลี้ยงง่ายหน่อยนะคะเด้อนะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ลูกแม่ไม่ได้ให้ล้างขอน เร็วๆรดต้นไหน ต้นนู้นด้วย อย่ากดน้ำมันเดินต้นนู้นเออ เฮ้ย ถ้าไม่รดแม่จะรดเองในทีนี้ ตอนนี้เราก็นะคะ ใช้แรงงานเด็กนะอ้าวถ้าเปียกตีก้นคนกันนะมันเนี่ยอย่าให้เปียกเด้อ ได้ยินไหม อ่ารถไปรถไปรถทุกต้นเดินไปด้านหน้าอีก เดินไปนู่นอีกนู่น เออ เดินเดินอย่าให้เปียก เห็นไหม อันนี้ มันคิดว่าจะเสร็จเร็วนะคะ มาต้นนี้ลูกไม่ต้องไปรถถนน อ่ะ ไหน ไหนต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้ใหญ่ฉีดฉีดเลยเออเนี่ยนี่ก็ต้นไม้นี่ต้นไม้ เห็นไหมเนี่ยนี่ต้นไม้ ถอยหลังถอยหลังมานี่ก่อน ตรงนี้ ถอยหลังไปเรื่อยๆก่อน นี่นี่นี่ต้นนี้นี่ ฉีดฉีด หมดยัง เปียกหมดยัง มาด้านนี้มา หมอมาด้านนี้มา ทางนี้มา เนี่ย จับจับตรงนี้ จับตรงนี้นะอ่ะฉีดไป อืม เมื่อกี้กล้องน่าจะมัวเนาะเพราะ อาจจะเกิดจากโดนฝุ่นจากน้องมุกตาหรือเปล่านะคะอ่ะรถไปรถไป เดี๋ยวมันจะขาดให้น้องรถเด้อ รถต้นไม้เด้ออย่าไปรถรถคนเด้อรถต้นไม้รถต้นไม้ลูก อ่าอย่าให้โดนรถอย่าให้โดนรถ ครับ เอาต้นไม้พอ ละ รถไปรถไป มาด้านนี้มาด้านนี้ ด้านนี้ต้นไม้ด้านนี้ อืม บอกยากเนาะนะคะคนน้อย
ที่สูง
ตอนนี้นะคะบริเวณบ้านก็ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพอแล้วลูกมาด้านนี้มา อ้อมมาด้านนี้
อ๋อไม่ได้
เออมาด้านนี้อ้อมมานี่จะไปจะไม่ได้มานี่ นี่มา มาเร็วมายืนตรงนี้ ยืนจับฉีดเลยฉีดใส่ต้นไม้สองสามต้นเนี่ยโอ้ยเนาะ ต้องล้างเท้าก่อนนะ ใส่ต้นไม้นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้เออ ไม่ใช่ให้ฉีดใส่ต้นยาง เออ ฉีดใส่ต้นไม้เลยลูก เออนั่นละ ลดไป
ไปไปไป
ลดอีกลดอีกต้นถัดมาอีก ต้นนี้ต้นนี้ข้างๆอ่ะต้นนั้น เออ ไม่ใช่ เล็กน้อยอย่างว่ายากแค่
นี่อันนี้
เล็กน้อยอย่างว่ายากแค่ หันหน้ามาสิตา อืม เอายิ้มกันหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มให้แม่ดูอันหนึ่งสองสาม เรียบร้อยแล้วเอาไปรดรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวมาฉีดใส่ขาแม่ เสร็จยังไปฝั่งนู้นปะ
ใช่กับปฏิเสธ
ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเหรอ เสร็จยัง
โอเค
พอแล้ว น้ำท่วมบ้านแล้วเนี่ยพอแล้ว
พอแล้ว
นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมุกตาด้วยนะคะ มารดน้ำต้นไม้บ้านลุงชิด รดเองด้วยค่ะไม่ให้คุณแม่รดเนาะนะคะ ขอบคุณมากอุ้ย